เรื่องบังเอิญที่น่าเศร้าจากไปวันเดียวกับตำนานตลกไทย เป็นข่าวเศร้าที่สร้างความเสียใจให้กับทั้งครอบครัวและบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมากสำหรับการจากไปของน้าค่อมชวนชื่น น้าค่อมได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเมื่อเวลา 7:30 น.ของเช้าวันที่ 30 เมษายน สร้างความเสียใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเป็นจำนวนมาก เมื่อเวลา 15 นาฬิกาได้มีการส่งน้าค่อมที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ซึ่งร่างของน้าค่อมได้เดินทางมายังวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนก่อนถึงเวลา จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดการนำร่างน้าค่อมมาประกอบพิธี โดยมีคนในครอบครัวลูกๆ ญาติคนสนิท ท่ามกลางความเสียใจต่อคนที่มาร่วมงาน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าน้าค่อมจากไปวันเดียวกับตำนานตลกไทย แต่รู้หรือไม่ว่าล้อต๊อกหรือสวงทรัพย์สำรวย ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวงการตลกไทยก็จากพวกเราไปในวันนี้เดียวกันเช่นกัน โดยป๋าต๊อกเสียชีวิตในวันที่ 30 เมษายน 2545 สิริอายุ 88 ปี